เรื่องขอให้รัสเซียหยุดยิงเนี่ยไม่สามารถที่จะ บรรลุได้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปูตินไม่ยอม ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะยังสงครามก็ยังคงเดินหน้าต่อไป แล้วก็เกิดคำถามต่อว่าเอ๊ะแล้วยูเครนน่ะว่ายังไง ประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะต้องพูดแล้วก็โน้มน้าวให้เซเลนสกี้ นะยอมรับในเงื่อนไข ที่จะยอมเสียดินแดนบางส่วนไป ถ้าสมมติทิศทางมันไปแบบนี้แล้วเกิดว่าเซเลนสกี้ยอม นะคือถ้าไม่ยอมก็รบต่อกัน เป็นช่วงที่ว่าง่ายท้าทายโลกมากเลยว่าจะนำไปสู่ผลอย่างไรเพราะว่าจากการประชุม summit ที่阿拉斯ก้าเนี่ยมันก็จะ นำไปสู่ ท่าทีจุดยืน นะครับในมิติทางการเมืองที่เชื่อมต่อไปทางเศรษฐกิจ นะครับของ มหาอำนาจทั้ง 3-4 ประเทศเหล่านี้
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ
หลังจากที่ Alaska Summit ดูเหมือนว่าสหรัฐกับรัสเซียนั้นน่าจะตกลงกันได้ในการที่จะหาเงื่อนไขในการยุติสงครามยูเครนนะคะ เรื่องนี้จะมีผลกระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐจีนและรัสเซียยังไงบ้างคะอาจารย์
ในมิติแรกนะผมคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ความสำเร็จในก้าวแรกนะระหว่าง สหรัฐกับรัสเซีย นะเพราะว่าถ้าเราดู ลงไปในเนื้อในแล้วเนี่ยผมคิดว่าการประชุมที่阿拉斯ก้า summit ที่阿拉斯ก้าเนี่ยมันไม่ค่อยมีตัวสาระนะที่มัน จะเรียกว่า เป็นเนื้อเป็นหนังนะเป็นเนื้อเป็นหนังนะเท่าที่ควรในมุมมองผมนะครับมันเป็นมิติในเชิงลักษณะ เชิงสัญลักษณ์เพราะว่าเป็นพี่ทรัมป์อยากเห็นการประชุมนี้เกิดขึ้น นะในขณะที่ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยว่าง่าย ทำตัวโลโปรไฟล์ไม่แสดงจุดยืนไม่แสดงแต่ในอีกด้านหนึ่งก็พยายามบอกว่าการหยิบยกประเด็นแล้วจะ เอาวาระเรื่องขอให้รัสเซียหยุดยิงเนี่ย นะครับจะ ไม่สามารถที่จะ บรรลุได้นะเพราะฉะนั้นจริงแล้ว ถ้าสมมติว่าจะเอาตัวสาระที่พูดคุยจริงๆเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ปูตินไม่ยอม นะครับถึงบอกว่า ตอนท้ายของการแถลงข่าวถึงมีประเด็นว่า ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยอนาคตนะครับ ก็อยากจะเห็นการประชุม summit ครั้งต่อไปอาจจะเป็นที่มอสโกหรือที่ไหนนะครับเพื่อจะพูดคุยกันต่อนะครับ ลึกลงไปกว่านั้น นะครับพอประเด็นเนี่ยมันไปเข้าทางรัสเซีย แล้วก็เกิดคำถามต่อว่าเอ๊ะแล้วยูเครนน่ะว่ายังไง นะอย่างที่คุณกีตาร์เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ว่า ประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะต้องพูดแล้วก็โน้มน้าวนะครับให้เซเลนสกี้ นะยอมรับในเงื่อนไข นะครับที่จะยอมเสียดินแดนบางส่วนไปซึ่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าจุดยืนในทางการเมืองในมิติทางการเมืองเนี่ย มันจะยอมรับได้ไหม แล้วก็รวมไปถึงแม้กระทั่งประเทศในสหภาพยุโรปเอง นะครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็จะยังสงครามก็ยังคงเดินหน้าต่อไปนะครับก็ต้อง พูดกันได้ชัดเจนเช่น ขอแบ่งพื้นที่ขอหยุดรบนะครับแล้วก็ยอมให้รัสเซียนะครองพื้นที่บางส่วนนะครับแต่ขอพื้นที่ทางตอนใต้นะครับที่ลงมาทะเลดำอะไรแถบนั้นนะครับ กลับคืนให้ยูเครนเพราะก็เป็นเส้นทางการค้านะครับที่เชื่อมต่อไปยังสหภาพยุโรปหลายประเทศ นะอันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่ผมคิดว่า เดี๋ยวประธานาธิบดีทรัมป์ก็จะต้องคุยกับเซเลนสกี้นะเพิ่มเติมว่าจะยอมรับเนี่ยยอมรับได้แค่ไหนอย่างไร นะอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า ถ้าสมมติทิศทางมันไปแบบนี้แล้วเกิดว่าเซเลนสกี้ยอม นะคือถ้าไม่ยอมก็รบต่อกันนะครับแต่ถ้ายอมนะครับสิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นก็คือว่าผมคิดว่าการ พบปะการประชุมกัน ของ ผู้นำหลายๆประเทศในหลายเวที นะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วง2เดือนข้างหน้า นะครับอย่างที่คุณกีตาร์เกริ่นไปว่ามันจะเป็นช่วงที่ว่าง่ายท้าทายโลกมากเลยว่าจะนำไปสู่ผลอย่างไรเพราะว่าจากการประชุม summit ที่阿拉斯ก้าเนี่ยมันก็จะ นำไปสู่ ท่าทีจุดยืน นะครับในมิติทางการเมืองที่เชื่อมต่อไปทางเศรษฐกิจ นะครับของ มหาอำนาจทั้ง 3-4 ประเทศเหล่านี้ นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วประธานาธิบดีทรัมป์ก็เริ่มถูกกดดัน นะผ่านกลุ่ม BRICS นะที่แข็งแกร่งมากขึ้นเยอะเลยนะหลังจากที่ไปกดดันทั้งอินเดียและรัสเซียเพิ่มเติมเข้าไป แล้วสองประเทศก็ดูเหมือนจะไม่ยอม นะครับ ตรงนี้เนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่า ภายหลัง การเรียกเก็บนะอากรนำเข้านะครับกับอินเดียและอินเดียไม่ยอมเนี่ย นะครับรวมทั้งกรณีของบราซิลเนี่ยมีการต่อสาย นะครับทั้งระดับ ว่าง่ายผู้ประสานงานและระดับประธานาธิบดีนะกระแสข่าวในเมืองจีนเนี่ยออกเลยผมก็เพิ่งกลับมาจากเมืองจีนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนอยู่ที่นั่นเนี่ยมีกระแสข่าวที่ทางการจีนเนี่ยนะฮะเปิดเผยเลยบอกว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยมีการพูดคุยนะกับประธานาธิบดีของบราซิล นะครับซึ่งก็อาจจะไปเชื่อมโยงกับเรื่องของสินค้าเกษตรและอะไรต่างๆนะครับเพราะว่า ข้อเรียกร้องหนึ่งนะครับที่แบบดีทรัมป์อยากได้ก็คือการขอให้จีนซื้อถั่วเหลืองในปริมาณที่มากขึ้น แล้วก็การเรียกเก็บอากรนำเข้าในระดับที่สูงไปถึง 50% เนี่ยก็อาจจะทำให้การส่งออก เช่นสินค้าเกษตรอื่นๆเช่นกาแฟอย่างนี้เป็นต้นอาจจะลำบากนะครับแต่จีนเนี่ยนะมีจุดยืนที่น่าสนใจมาก นะแสดงจุดยืนท่าทีที่เป็นบวกต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้บอกยังยินดีที่จะซื้อ นะครับ ถั่วเหลืองแล้วก็ จากพันธมิตรนะส่วนกาแฟถ้าส่งออกไปยัง สหรัฐแล้วมีปัญหา นะจีนมีประชากรมากแล้วก็ขณะนี้ก็ดื่มกาแฟค่อนข้างเยอะ นะก็ขอให้ส่งมาที่จีนโดยที่จีนจะไม่ได้เก็บอากรในอัตราที่สูงขึ้น นะท่าทีลักษณะแบบนี้ผมคิดว่าทำให้กลุ่ม BRICS แน่นแฟ้นอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน นะครับอันนี้ก็เป็นการเชื่อมโยงนะทั้งกรณีของรัสเซียก็ดีแล้วก็กลุ่ม
ค่ะ
BRICS ซึ่งผมคิดว่ากดดันประธานาธิบดีทรัมป์ นะครับเพราะจากนี้ไปเนี่ยในเวทีการประชุมระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นอาเซียนแล้วก็ต่อไปยังเอเปกนะ ท่าทีของ มหาอำนาจเหล่านี้นะ ในมิติทางด้านการเมืองที่จะเชื่อมต่อมาเศรษฐกิจเนี่ย มันจะเป็นคำตอบ ของโลกในช่วงปี2ปีข้างหน้าได้เลย
น่าสนใจอย่างมากนะคะแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแปรสำคัญที่จะทำให้สงครามรัสเซียยูเครนนี้จบได้หรือก็ทำให้ประเด็นเรื่องของความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ไปโยงเรื่องของภูมิเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจบลงได้ก็คือเงื่อนไขตั้งต้นเลยนะคะยูเครนไม่เข้านาโต้และยุโรปต้องยอมตามนั้น
ครับ ก็ตอนนี้ สหภาพยุโรปก็ต้องจับเข่าคุยกัน นะว่าจะยังไงแล้ว จุดยืนนะจุดเหมาะสมนะที่จะทำให้ยุโรปเองก็ มีระดับของความมั่นคงที่ดีขึ้นเพื่อจะได้ มีเวลาไปพลิกฟื้นเศรษฐกิจ นะครับหันกลับมามิติเศรษฐกิจที่จะเชื่อมโยงกับจีนกับประเทศใหม่ๆ นะครับแทนที่จะมาให้ความสำคัญกับมิติความมั่นคง
ค่ะ
นะครับคือถ้ารัสเซียบอกว่าเฮ้ยรัสเซียโอเคถ้าคุณหยุดแค่นี้ผมก็หยุดนะผมคิดว่าจะทำให้สหภาพยุโรปเนี่ยเริ่มกลับมามีสถานะที่มั่นคงมากขึ้นในเชิงการเมือง นะครับแล้วก็จะมีทรัพยากรมีเวลา และผมเชื่อว่าหลายๆประเทศพร้อมที่จะ ร่วมมือนะในการพัฒนาสหภาพยุโรปให้เศรษฐกิจกลับมาแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะคือถ้าตกลงกันได้เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้าได้นะคะมาหันมายังค้าขาย กันเหมือนเดิมเนี่ยจะเป็นภาพที่ดีกับเศรษฐกิจโลกอย่างแน่นอนนะคะแต่ว่าอีกด้านหนึ่งคือถ้ามองในแง่ของยุทธศาสตร์เชิงอำนาจค่ะอาจารย์ไพจิตรคะจะเป็นไปได้ง่ายๆหรือคะอาจารย์คะที่สหรัฐนั้นจะเป็นมิตรในทั้งเรื่องของการค้าแล้วก็ยุทธศาสตร์เรื่องของความมั่นคงกับกลุ่ม BRICS ที่ถือว่าเขามองว่าเป็นกลุ่มที่ตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะต่อต้านนะคะหรือว่าเดินนโยบายที่เป็นลักษณะคู่แข่งกับอเมริกาแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์
ผมรู้สึกว่าประธานาธิบดีทรัมป์จริงๆแล้วเนี่ยใช้หลายๆประเด็นรวมทั้งประเด็นเรื่องความมั่นคงอะไรต่างๆเนี่ยนะเป็นเพียงเงื่อนไขการต่อรอง นะลึกลงไปเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์ด้วยสไตล์ความเป็นนักธุรกิจเนี่ยอยากได้การพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจอยากพลิกฟื้นเศรษฐกิจให้กลับมาแข็งแกร่ง นะครับเพราะฉะนั้น มิติทาง การเมืองความมั่นคงต่างๆผมคิดว่าอาจจะเป็นข้อต่อรอง นะครับเขาอยากเห็นเศรษฐกิจกลับมาแข็งแกร่งเพื่อที่การเลือกตั้ง midterm ในปลายปีหน้านะครับรีพับลิกันจะได้กลับมาชนะปูพื้นนะปูฐานเสียงนะเพื่อไม่พี่ทรัมป์อาจจะตัดสินใจลงต่อสมัยที่3อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็จะทำให้ฐานคะแนนเสียงและอะไรต่างๆหรือแม้กระทั่งการบริหารนะประเทศในช่วง2ปี3ปีจากนี้ไปเนี่ย มันราบรื่นมากขึ้นถ้ามีฐานคะแนนเสียงของรีพับลิกันนะในสภา ในสัดส่วนที่สูง นะอันนี้ผมก็คิดว่าเป็นทั้งเกมการเมืองภายในประเทศนะเป็นทั้งเรื่องของภาพสนามใหญ่ เนี่ยแต่ว่าด้วยสไตล์เนี่ย The Art of the Deal ที่โดยที่ทรัมป์เขียนหนังสือไว้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาลุ่มหลงแล้วก็ใช้เป็นประจำนะในสมัยที่เป็นนักธุรกิจ นะก็เอามาใช้ในเวทีการเมืองนะรวมทั้งภายในประเทศและระหว่างประเทศซึ่งอันนี้มันก็จะผลักดันทำให้ผมคิดว่า มันจะต้องหาข้อสรุปให้ได้เร็วๆนี้คือถ้าปลายปีนี้นะอีก 2-3 เดือนข้างหน้าที่คุณกีตาร์ว่าเนี่ยนะ โลกไม่สามารถหาข้อสรุปอะไรได้เนี่ย นะครับ ในเชิงบวกนะ 2-3 ปีจากนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าเศรษฐกิจโลกจะชะลอตัวลงอย่างมาก เพราะณขณะนี้เนี่ยค้าขายก็ไม่ค่อยค้ากันลงทุนก็ไม่ค่อยกล้าลงทุนกันเพราะไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้น นะครับพอไอ้พวกนี้มันเริ่ม ส่งสัญญาณเชิงลบออกไปใน ภาพของเศรษฐกิจมหภาคนะทั้งในประเทศใหญ่ แล้วก็กระทบต่อไปยังในเวทีระหว่างประเทศเนี่ย มันจะทำให้โลก ผมคิดว่าจะอยู่เข้าสู่สภาวะซบเซาอย่างมากเลยครับ
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ